วัดท่ากระดาษ ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบแปด บ้านท่ากระดาษ ถนนฟ้าฮ่าม สันผีเสื้อ ซอยวัดท่ากระดาษ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลฟ้าฮ่าม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ มีที่ดินตั้งวัดเนื้อที่ สอง ไร่ สอง งาน สามสิบ ตารางวา ปัจจุบันสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย วัดแห่งนี้ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยมีเขตวิสุงคามสีมากว้าง สี่สิบ เมตร ยาว แปดสิบ เมตร ประวัติความเป็นมาของวัดท่ากระดาษ คือสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ เดิมชื่อวัดท่าพลูเหลือง เนื่องจากเมื่อครั้งที่มีการอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์มาจากเชียงราย หลังจากที่ท้าวมหาพรหมยืมพระพุทธสิหิงค์จากพระเจ้าแสนเมืองมาไปเป็นแบบสร้างพระพุทธรูป แล้วส่งคืนทางเรือเพื่อมาขึ้นท่าที่หน้าเทศบาลนครเชียงใหม่ในปัจจุบันนี้ ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น คือท้องฟ้าที่สว่างไสวกลับมืดครึ้มในทันใด ทว่ามีลำแสงสีทองอร่ามพวยพุ่งจากองค์พระพุทธรูป ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ความยาวประมาณ สองพัน วา ลำแสงดังกล่าวทอดลงที่วัดฟ้าฮ่าม และบ้านท่าพลู ใบใบพลูที่ชาวบ้านปลูกไว้เป็นจำนวนมาก ได้เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลืองเรื่อๆ คล้ายพลูคำหรือใบพลูทองนั่นเอง ชาวบ้านจึงเรียกวัดท่าพลูเป็นวัดท่าพลูหลวง จนเพี้ยนมาเป็นวัดท่าพลูเหลืองในท้ายที่สุด ต่อมากระแสน้ำปิงได้เปลี่ยนทิศทาง สายน้ำไหลเซาะฝั่งใกล้เข้ามาในเขตวัดท่าพลูเหลืองทุกขณะ ชาวบ้านจึงย้ายวัดมาทางตะวันออก ห่างจากที่ตั้งเดิมราวหนึ่งกิโลเมตร ปัจจุบันสถานที่ตั้งวัดเดิมเป็นสวนลำไย คงเหลือซากอิฐและกำแพงวัดบางส่วนอยู่ อย่างไรก็ตามชาวบ้านยังใช้พื้นที่บริเวณท่าน้ำร่วมกันอยู่ มีพ่อค้าเรือแพหลายเชื้อชาติมาขนถ่ายสินค้าเป็นประจำ อีกทั้งมีการผลิตกระดาษสาในบริเวณท่าพลูเหลือง ชาวบ้านจึงเรียกชื่อท่าพลูเหลืองเสียใหม่เป็นท่ากระดาษ วัดท่าพลูเหลืองจึงได้รับการเรียกขานในชื่อใหม่ว่าวัดท่ากระดาษจนถึงทุกวันนี้ อาคารเสนาสนะของวัดท่ากระดาษประกอบด้วยศาลาการประเรียนกุฏิสงฆ์ตำหนัก หรือกุฏิรับรองสมเด็จพระสังฆราช รูปแบบผสมผสานระหว่างศิลปะของไทยล้านนา ไทยลื้อและไทยเขิน ช่างผู้ก่อสร้างคือสลาองค์แสงคำ ช่างคนเดียวกับที่ก่อสร้างวิหารของวัด นอกจากนี้ยังมีวิหารหลังใหม่ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพ พันห้าร้อยสามสิบ สำเร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สำหรับปูชนียวัตถุ คือพระพุทธรูปปูนปั้น พระพุทธรูปทองเหลือง และพระพุทธรูปเนื้อโลหะและเจดีย์ สิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้สิ่งอื่นใดในวัดท่ากระดาษ คือภาพจิตรกรรมฝาผนัง ที่เกี่ยวกับวรรณกรรมไทยเขินเรื่องเจ้าบุญหลง ซึ่งเป็นชาดกเด่นเรื่องหนึ่ง แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยเขินได้เป็นอย่างดี